ผลไฟต์ต่อไฟต์ศึก ONE หนึ่งร้อยหกสิบห้า ซุปเปอร์เล็ก versus ทาเคร สิ้นสุดการรอคอยสำหรับศึก ONE หนึ่งร้อยหกสิบห้า ซุปเปอร์เล็ก versus ทาเครที่พร้อมเสิร์ฟความเดือดประหลอดแตกกระหึ่มแดนอาทิตย์อุทัยโดยชูโรงคู่หยุดโลกซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้า หนึ่งสามห้า ปอ ขวัญใจชาวไทยทำหน้าที่ป้องกันตำแหน่งครั้งที่สองพบกับผู้ท้าชิงสุดอันตรายทาเครเซกาวานักชกซูเปอร์สตาร์เจ้าถิ่นผู้ได้รับการขนานนามว่าเป็นนักคิกบ็อกซิ่งที่เก่งสุดเมื่อเทียบปอนด์ต่อปอนด์คู่รองเคทรูโทโลแชมป์โลก ONE ปล้ำจับล็อกรุ่นไลท์เวท หนึ่งห้าห้า หนึ่งเจ็ดศูนย์ ปอ จากสหรัฐอเมริกาเตรียมป้องกันบัลลังก์ครั้งที่สามเผชิญหน้ากับคู่ปรับเก่าทอมมีลังกาเคอร์จอมล็อกจากนอร์เวย์เพื่อวัดฝีมือกันให้รู้ดำรู้แดงในศึกภาคสองโดยมีเข็มขัดสีทองเป็นเดิมพัน อีกหนึ่งไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้คือการเปิดศึกภาค หก ของสองตัวพ่อคิกบ็อกซิ่งระดับโลก มารัตกริกอาเรียน จอมบู๊จากอาร์เมเนียประชันเดือดคู่ปรับตลอดกาลสิทธิชัยสิทธิ์สองพี่น้อง เพื่อพิสูจน์ฝีมือในการเป็นนักชกคิกบ็อกซิ่งเก่งที่สุดของรุ่นร่วมด้วยนักกีฬาซูเปอร์สตาร์ชั้นแนวหน้าจากหลายประเภทกีฬาตบเท้าเข้าชิงชัยกันทั้งสิ้น สิบเอ็ด คู่ให้ดูกันจุใจ ติดตามผลการแข่งขันและไฮไลท์คู่ต่อคู่แบบเรียลไทม์ได้ที่ด้านล่าง จ่ายเงินเพื่อรับชม ชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทซุปเปอร์เล็ก เดอะคิกคิงแมนชินเกียรติหมู่เก้า versus ทาเคร เซกาวา ชิงแชมป์โลกปล้ำจับล็อกรุ่นไลท์เวท เคทรูโทโลชนะทอมมีลังกาเคอร์โดยคะแนนเอกฉันท์ดูไฮไลท์การแข่งขัน การต่อสู้แบบผสมผสานไม่จำกัดน้ำหนัก ชินยะ โทบิเคิล เจ ยู ดี เอ เอ็น อาโอกิชนะจอห์น แฮนเดสออฟสโตนลินีเคอร์โดยซับมิชชั่น รีเนคิดโชก เวลา สามนาฬิกาของยกที่ หนึ่ง ดูไฮไลท์การแข่งขัน กติกาพิเศษแคทเวท หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสองห้า ปอ นิกกี้เดอะเนเชอรัลโฮสเกนชนะโยชิฮิโร่ เซ็กซี่ วาย เอ็ม เอ อากิยามาโดย ที เค โอ เวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบนาทีของยกที่ หนึ่ง ดูไฮไลท์การแข่งขัน คิกบ็อกซิ่งแคทเวท หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดห้า ปอ มารัตกริกอเรียนชนะสิทธิชัย คิลเลอร์ เค ไอ ดี สิทธิ์สองพี่น้องโดยน็อกเอาท์เวลา หนึ่งนาฬิกายี่สิบนาทีของยกที่ สาม ดูไฮไลท์การแข่งขัน การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นเฟเธอร์เวท แกรี่ เดอะไลออน เค ไอ แอล แอล อี อาร์ โทนอนชนะมาติน เดอะ เอส ไอ ที ยู เอเชียนเหงียนโดยซับมิชชั่น รีเนคิดโชก เวลา สี่นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีของยกที่ หนึ่ง ดูไฮไลท์การแข่งขัน การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นอะตอมเวท อายากามิอุระชนะอิซุกิสตรองฮาร์ด เอฟ ไอ จี เอช ที อี อาร์ ฮิราตะโดยคะแนนเอกฉันท์รับชมฟรี การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นฟลายเวท ยูยะ ลิตเติ้ล พี ไอ ไอ เอ็น เอช เอ วากามัตสึชนะแดนี เดอะกิงคิงการ์ดโดยคะแนนเอกฉันท์ดูไฮไลท์การแข่งขัน คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฮฟวีเวท ราเดอร์โอภาชิตชนะอิรัตอาซิดพอโดยคะแนนเอกฉันท์ดูไฮไลท์การแข่งขัน การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นสตรอเวท โบคัง ลิตเติ้ล จี ไอ เอ็น ที มาซันเยนชนะเคอิโตะยามาคิตะโดยคะแนนเอกฉันท์ดูไฮไลท์การแข่งขัน การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นสตรอเวท กุสตาโว อี แอล จี แอล เอ ดี ไอ เอ ดี โอ อาบาลาดชนะฮิโรบะมิโนวาโดยคะแนนไม่เอกฉันท์ผลไฟต์ต่อไฟต์ศึก ONE หนึ่งร้อยหกสิบห้า ซุปเปอร์เล็ก versus ทาเคร สิ้นสุดการรอคอยสำหรับศึก ONE หนึ่งร้อยหกสิบห้า ซุปเปอร์เล็ก versus ทาเครที่พร้อมเสิร์ฟความเดือดประหลอดแตกกระหึ่มแดนอาทิตย์อุทัยโดยชูโรงคู่หยุดโลกซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้า หนึ่งสามห้า ปอ ขวัญใจชาวไทยทำหน้าที่ป้องกันตำแหน่งครั้งที่สองพบกับผู้ท้าชิงสุดอันตรายทาเครเซกาวานักชกซูเปอร์สตาร์เจ้าถิ่นผู้ได้รับการขนานนามว่าเป็นนักคิกบ็อกซิ่งที่เก่งสุดเมื่อเทียบปอนด์ต่อปอนด์ คู่รองเคทรูโทโลแชมป์โลก ONE ปล้ำจับล็อกรุ่นไลท์เวท หนึ่งห้าห้า หนึ่งเจ็ดศูนย์ ปอ จากสหรัฐอเมริกาเตรียมป้องกันบัลลังก์ครั้งที่สามเผชิญหน้ากับคู่ปรับเก่าทอมมีลังกาเคอร์จอมล็อกจากนอร์เวย์เพื่อวัดฝีมือกันให้รู้ดำรู้แดงในศึกภาคสองโดยมีเข็มขัดสีทองเป็นเดิมพัน อีกหนึ่งไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้คือการเปิดศึกภาค หก ของสองตัวพ่อคิกบ็อกซิ่งระดับโลก มารัตกริกอาเรียน จอมบู๊จากอาร์เมเนียประชันเดือดคู่ปรับตลอดกาลสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้อง เพื่อพิสูจน์ฝีมือในการเป็นนักชกคิกบ็อกซิ่งเก่งที่สุดของรุ่นร่วมด้วยนักกีฬาซูเปอร์สตาร์ชั้นแนวหน้าจากหลายประเภทกีฬาตบเท้าเข้าชิงชัยกันทั้งสิ้น สิบเอ็ด คู่ให้ดูกันจุใจ ติดตามผลการแข่งขันและไฮไลท์คู่ต่อคู่แบบเรียลไทม์ได้ที่ด้านล่าง จ่ายเงินเพื่อรับชม ชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท ซุปเปอร์เล็ก เดอะคิกคิงแมนชินเกียรติหมู่เก้า versus ทาเคร เซกาวา ชิงแชมป์โลกปล้ำจับล็อกรุ่นไลท์เวท เคทรูโทโลชนะทอมมีลังกาเคอร์โดยคะแนนเอกฉันท์ดูไฮไลท์การแข่งขัน การต่อสู้แบบผสมผสานไม่จำกัดน้ำหนัก ชินยะ โทบิเคิล เจ ยู ดี เอ เอ็น อาโอกิชนะจอห์น แฮนเดสออฟสโตนลินีเคอร์โดยซับมิชชั่น รีเนคิดโชก เวลา สามนาฬิกาของยกที่หนึ่ง ดูไฮไลท์การแข่งขัน กติกาพิเศษแคทเวท หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสองห้า ปอ นิกกี้เดอะเนเชอรัลโฮสเกนชนะโยชิฮิโร่ เซ็กซี่ วาย เอ็ม เอ อากิยามาโดย ที เค โอ เวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบนาทีของยกที่หนึ่ง ดูไฮไลท์การแข่งขัน คิกบ็อกซิ่งแคทเวท หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดห้า ปอ มารัตกริกอเรียนชนะสิทธิชัย คิลเลอร์ เค ไอ ดี สิทธิ์สองพี่น้องโดยน็อกเอาท์เวลา หนึ่งนาฬิกายี่สิบนาทีของยกที่สาม ดูไฮไลท์การแข่งขัน การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นเฟเธอร์เวท แกรี่ เดอะไลออน เค ไอ แอล แอล อี อาร์ โทนอนชนะมาติน เดอะ เอส ไอ ที ยู เอเชียนเหงียนโดยซับมิชชั่น รีเนคิดโชก เวลา สี่นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีของยกที่หนึ่ง ดูไฮไลท์การแข่งขัน การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นอะตอมเวท อายากามิอุระชนะอิซุกิสตรองฮาร์ด เอฟ ไอ จี เอช ที อี อาร์ ฮิราตะโดยคะแนนเอกฉันท์รับชมฟรี การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นฟลายเวท ยูยะ ลิตเติ้ล พี ไอ ไอ เอ็น เอช เอ วากามัตสึชนะแดนี เดอะกิงคิงกาดโดยคะแนนเอกฉันท์ดูไฮไลท์การแข่งขัน คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฮฟวีเวท ราเดอร์โอภาชิตชนะอิรัตอาซิดพอโดยคะแนนเอกฉันท์ดูไฮไลท์การแข่งขัน การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นสตรอเวท โบคัง ลิตเติ้ล จี ไอ เอ็น ที มาซันเยนชนะเคโตยามาคิตะโดยคะแนนเอกฉันท์ดูไฮไลท์การแข่งขัน การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นสตรอเวท กุสตาโว อี แอล จี แอล เอ ดี ไอ เอ ดี โอ อาบาลาดชนะฮิโรบามิโนวาโดยคะแนนไม่เอกฉันท์